เฮ็ดถึงแกงปลาครับมื้อนี้ แกงปลาใส่ส้มผัก ครับปลาค่อตัวหนึ่ง ส้มผัก กาดเขียวปลีครับ กับผักชี ใส่ผักขมอยู่บ่แม่
อืม
หึ
บ่
บ่ใส่ครับ ซื้อมาไว้ซื่อ
ทั้งส้มทั้งขมมันก็นัวพอปานนั้นเนาะ
บ่ อันนี้ก็พันธุ์บ้านบ้านเราครับ เปรี้ยวเปรี้ยวกรอบกรอบหวานหวานเดะนี่ ลองเบิ่งครับนี่ล่ะทีเด็ด แกงปลาใส่ส้มผักกับผักชีแค่นี้ เขาเอิ้นแกงหยังแม่
ส้มปลาใส่ผักกาด แกงส้มผักกาด
แกงส้มนะครับ แต่แกงใส่ส้มผักว่าจั่งซี้ล่ะ แกงปลาใส่ส้มผัก ใส่บักขามแล้วก็พริกตำ แตกมาลงบัดทีนี้ แตกหลายเท่าใดแฮ่งนัว นี่ครับลองเบิ่งแกงปลาสูตรนี้แซ่บเดะนี่ ชูรสมาบัดทีนี้ผงวิเศษ แป้งนัว บ่ใส่ลูกโดดบ่แม่แกงปลา ซดน้ำโก๊กโก๊กครับ
พ่ออยากตำบักหุ่งอยู่เดะ
บ่
ตำบักหุ่งกับทอดปลาหางแดง
แม่เฮ็ดปลาแห้งไว้อีกแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่แกงปลาแล้วก่อนสิเบิ่งปลา แล้วก็เติมน้ำเลยสิได้ตึง คนพร้อม ตั้งแก๊สเลยบ่แม่
อืมจางเจ็ดเลย
เบิ่งแม่เฮ็ดปลาแห้งไว้ครับ
ปลาหางแดงครับ
จักตัวแม่ นี่ครับปลา ปลาหางแดงแม่ เฮ็ดแห้งไว้อีกแล้วครับ ปลาหางแดงมันสิแซ่บเพิ่นมัก ทอดสี่ตัวว่าซั้นแม่ว่า อือ เบิดพวงนี้เลย ปลาแห้งครับ นี่มันต้องเป็นปลาหางแดงฤดูนี้ ได้ตึงครับน้ำปลา ชูรส เกลือ แซ่บ ที่ทอด รอเดือดใส่ผักแค่นั้นบ่แม่
อืม
คันบ่แซ่บก็เติมชูรสน้ำปลาแค่นั้นครับ
อืมแซ่บ
แกงปลา ที่เด็ดมันสิคือกลมกล่อมอยู่นำส้มผัก
เขาก็เป็นอย่างนี้
ทอดปลาที่ถ่ายรูปก่อน
โอ้ ทอด
พอปลาสุกแล้วก็เอาผัก ส้มผักลงครับ
อืม จักหน่อยจั่งเอานี่ลงก็จั่งแซ่บ
จักหน่อยก็เอาผักชีผักหอมลงครับ หอมบัวนิดหน่อยผักชีก็นิดนึง
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ แกงส้มปลาค่อ ผักกาดแกงส้มผักกาด
แซ่บบ่แม่
แซ่บแล้ว
สุดท้ายใส่ผักชีนี่จบ
อืม
นี่ครับ ครับฝานบักหุ่งอ่อนครับทีนี้ตำบักหุ่ง ตำหลายได้ไหม
เอาเอาผักชีใส่ลูก
ครับผมจะทอดปลาแล้วครับที่นี่
น้ำสิบกสิเค็ม ผักชีใส่กับ
ครับปลามันมัน เบิ่งหม้องมันมันเบิ่งข้างในบ่แม่
อืม
ครับปลามันทอดแซ่บแน่นอน ว่าใส่ผักชีได้แล้ว
ผักชีใส่เลย ผักชีใส่ปิดเลย หางสิเปื่อยมันบ่แซ่บ
นะครับปลาเดี๋ยวปลาสิเปื่อยสิบ่แซ่บนะ
อืม เปื่อยที่ใดมันแซ่บ
ใส่เรียบร้อย ปิดฝาเลยครับทีนี้ อ้าวฝาหม้อคือน้อยกว่า
แซ่บมันก็ปิดไปเลยมันสิได้ อือหือ
นี่ครับแม่แบบปลาแดกแซ่บนัวมาแล้วเบิดแล้วบ่แม่
นี่แล้ว
มาเติมใหม่บ่
อืม ต้มไม่หลายหมู หมูแซ่บมัน
ตำบักหุ่งใส่พริกแห้งครับมื้อนี้ พ่ออยากเปลี่ยนรสชาติว่าซั้น แซ่บนั่นแหล้ว พริกแห้งหอมหอม ตำใส่กระเทียมขิวขิวหอมหอมนำกันบัดทีนี้ ครับทอดหม้อได้ที่แล้วผมสิทอดปลาครับ ปลาหางแดงลงไป สี่ตัวครับ
อุ้ยทอดไปหลายทอดทีละตัวนี่จ้ะ อ่า
เดี๋ยวร้อนเนาะ
อืมทอดทีละตัว สุกแล้วก็กิน ห่วยเขามาเขยยากแท้ อือ อืมแซ่บ มันเฮ็ดจั่งใดดอกกูก็คือจั่งแซ่บ
ทางหัวมันจุ่มน้ำมันครับ สุกยาก มันจะสุกเร็ว นี่เป็นตำบักหุ่งครับน้ำ ปลาแดกมาใส่แล้ว
อืม ตำบักหุ่งสิบ่ได้เลียมือซะบ่น้อมื้อ
น้ำกอกนะครับ เฮ้ยเขาฟาดหัวแล้ว
มีคนบ่เปิดพัดลมให้บักหลาหลาร้อน
อืม
แอะอ๋อ
ผงนัวลงไปแล้วครับ พี่แล้ว ตัวนี้เมียวเมียวพี่ ทอดปลากับตำบักหุ่ง แล้วซื้อบักเอิกมาใส่อีกเลยอะ
มันบ่ทันเบิดเลยใส่
เบิดแล้วมันเป็นหมากอ่อน เขาเอาหมากแก่ๆซั่นดอก
เต็มเต็มแล้วเด้
มันไหม้หรือปลา พาไปเบิ่งยายติ่งตำบักหุ่ง ตะหลิวก็บ่มีเลย
สิรู้เสียน้ำมัน
เหลืองงามอร่ามแท้ ข้าวร้อนร้อนที่นึ่งข้าวใหม่บ่แม่
อืม
แม่นึ่งข้าวใหม่พร้อมครับ กินกับข้าวใหม่ร้อนร้อนตำบักหุ่งทอดปลา แกงปลาก็เสร็จเรียบร้อย แกงปลาใส่ส้มผัก แซ่บบ่แม่
จ้ะ แซ่บปลาแดก พริกแจ่ว
ทอดสามตัวพอเป็นหยังแม่
โอ้กินบ่เบิด
มีหมูอยู่บ่คือว่ามีหมูอยู่
มันหมูก็อยู่ในตู้เย็นเนาะ
บ่
<laughs> มันหมูกินเด้ อยู่ในตู้เย็น ลิ้นหมู ก็ให้
สี่ตัวไปเลย ทอดปลาแดดเดียว ต้องทอดกรอบครับ ต้องที่ละ มันยังสุกแล้วก็ตักออก กับข้าวใหม่ร้อนๆครับ ยอดแน่นอนเลย จัดเลย เรียบร้อย นี่ครับตำหุ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอกันตอนกินครับผม ตำหุ่งฝีมือยายปิง กับทอดปลาแห้ง